งานนำเสนอเรื่องการหักเหของแสง นำเสนอโดย เด็กหญิงไอรดา พรมภาพชั้นม. 3/3 เลขที่ 26 ครูผู้สอน คุณครูธนัชชัย หิรัญพัฒน์วิรุธการหักเหของแสงคือถ้าแสงเดินทางผ่านวัตถุหรือตัวกลางโปร่งใส เช่น อากาศแก้วน้ำ พลาสติกใส แสงจะสามารถเดินทางผ่านได้เกือบหมด และเมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางชนิดเดียวกัน แสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงเสมอ แต่ถ้าแสงเดินทางผ่านตัวกลางหลายตัวกลาง แสงจะเกิดการหักเหตามกฎการหักเหของแสง และถ้าเกิดขึ้นในบริเวณที่อากาศร้อนมากๆ จะเกิดปรากฏการณ์ภาพลวงตาที่เรียกว่ามิราจ การหักเหของแสงทำให้เรามองเห็นภาพของวัตถุที่จมอยู่ในก้นอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง เพราะแสงจากก้นสนามเกิดการหักเหเมื่อเดินทางจากน้ำขึ้นสู่อากาศ เมื่อความเร็วของแสงที่เดินทางในอากาศเร็วกว่าเดินทางในน้ำ จึงทำให้เห็นภาพของวัตถุอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริงกฎการหักเหของแสงมี2ข้อคือ 1. ถ้าแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าไปยังตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากกว่า แสงจะหักเหเข้าหาเส้นปกติ 2. ถ้าแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากกว่าไปยังตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า แสงจะหักเหออกจากเส้นปกติ และนี่คือปรากฏการณ์น่าสนใจที่เกิดจากการหักเหของแสง การหักเหของแสงทำให้เรามองเห็นภาพของปลาที่จมอยู่ในก้นอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง เพราะเมื่อความเร็วของแสงที่เดินทางในอากาศเร็วกว่าเดินทางในน้ำ แสงจึงเกิดการหักเกทำให้เห็นภาพปลาอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง การมองเห็นวัตถุที่อยู่ในน้ำหักงอ เช่น เห็นหลอดหรือช้อนที่อยู่ในแก้ว ซึ่งมีน้ำอยู่ มีลักษณะหักงอผิดความจริง เมื่อมองวัตถุผ่านน้ำไปยังอากาศ จะเห็นวัตถุอยู่ไกลกว่าความเป็นจริง การสะท้อนกลับหมด หรือมิราจเป็นปรากฏการณ์เกิดภาพลวงตาในวันที่อากาศร้อน เรามองเห็นเหมือนมีบนถนน เพราะมีแถบอากาศร้อนบนพื้นผิวถนนที่ร้อน และแถบอากาศที่เย็นกว่า ซึ่งมีความหนาแน่นมากกว่าอยู่ข้างบน รังสีของแสงจึงค่อยๆ หักเหมากขึ้นเข้าสู่แนวระดับ จนมาถึงแถบอากาศร้อนใกล้พื้นผิวถนน ทำให้เกิดมุมกว้างกว่ามุมวิกฤต จึงเกิดการสะท้อนกลับหมด